สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้อง Buakaew ในช่องน้อง Buakaew KengTung เช่นเคยนะคะ วันนี้น้อง Buakaew จะไปไหน ทำไมแต่งตัวแบบนี้ <laughs> วันนี้น้อง Buakaew ก็จะไป นี่เลยค่ะ วันนี้ได้จับเงินเยอะมากเลยดูสิคะ เยอะมาก ดีใจมากเลยจับเงินเยอะแบบนี้นะคะ <laughs> เงินเยอะๆแบบนี้น้องแก้วจะเอาไปใช้อะไรหมดเนาะแล้วก็น้องแก้วจะใช้เงินนี้ไปทำอะไรอะ <laughs> นี่นะคะ ก็ทั้งหมดก็คือในจำนวน 140,000 จัดนะคะ 140,000 จัดนะคะ ฟังให้ดีนะคะ 140,000 จัดนะคะ ก็ในจำนวน 140,000 จัดนี้น้องแก้วก็จะเอาไปทำ จะไปทำในส่วนรวมนะคะ ก็จะเป็นงานบุญอีกเช่นเคยค่ะ แล้วน้องก็แก้วก็จะมาชี้แจงก่อนนะคะว่าใน 140,000 จัดเนี่ยก็จะมีพี่ๆ FC อยู่ 2 คนนะคะ ที่รวมกันทำร่วมทำบุญมานะคะ ก็จะมี140,000เนาะก็จะมี พี่ๆ2คนที่ร่วมกันทำมานะคะ ก็จะมี พี่ FC ทำบุญมาในวันนี้ภายในวันนี้นะคะ1คนแล้วก็ที่ทำมานานแล้ว1คนพี่คนนั้นเนี่ยเขาก็จะเป็น ส่งมาให้ที่น้อง Buakaew นะคะ แต่น้องแก้วยังไม่ได้ไปจัดการเลยนะคะ นั่นก็คือส่งมาให้น้อง Buakaew นะคะ ไปซื้อรองเท้านะคะ มาให้กับ จะบอกว่าไงมาให้กับคนในหมู่บ้านนะคะ เพราะว่าเห็นตอนที่ไป ผสมปูนที่ทำถนนเนี่ยคือ คนในหมู่บ้านเขาไม่ใส่รองเท้าเนาะก็พี่เขาเห็นแล้วก็รู้สึกว่า ถ้าไม่ใส่รองเท้าก็กลัวว่าปูนจะกัดเท้าอะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะ ก็เลยให้น้อง Buakaew โอนเงินให้น้อง Buakaew แล้วก็ให้น้อง Buakaew ไปจัดการซื้อรองเท้ามาให้คนในหมู่บ้านนั่นเองนะคะ น้อง Buakaew ก็เลยยังไม่ได้ไปจัดการเลยนะคะ วันนี้ก็ได้ไปถามท่านมัคคทายกแล้วนะคะ ว่าเงินจำนวนนี้ที่พี่เขาเอามาจะทำยังไงดีจะไปซื้อรองเท้าดีหรือไม่เพราะว่าตอนนี้ งบที่จะทำถนนมันก็หมดแล้วเนาะแล้วเราก็ไม่รู้ว่างบจะมีอีกเมื่อไหร่แล้วก็อะไรยังไงนะคะ แล้วเราอีกนานไหมกว่าที่จะได้ทำถนนเราก็ไม่รู้นะคะ ก็เลยไปปรึกษาท่านมัคคทายกนะคะ ท่านมัคคทายกก็บอกว่านำเงินจำนวนนี้ไปซื้อทรายมาใส่ถนนดีกว่านะคะ เพราะว่าตอนนี้ฝนมันตกเนาะช่วงนี้ฝนจะตกเยอะมากเลยนะคะ ก็เลย ถนนเนี่ยมันก็ทั้งลื่นทั้งแฉะนะคะ แล้วก็ทั้งมีหลุมด้วยอะไรแบบนี้นะคะ ถนนเข้าหมู่บ้านของเราที่ยังไม่ได้เทปูนเนาะมันก็จะลำบากนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นในระยะยาวนิดนึงนะคะ ก็จะไปซื้อทรายนะคะ เงินจำนวนนี้ที่น้องแก้วได้ให้พี่ๆได้ดูนะคะ เงินจำนวนนี้นะคะ ก็จะไป ซื้อทรายมาใส่ถนนนั่นเองนะคะ ก็ ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าทรายตอนนี้ยังอยู่ที่ราคาเดิม หรือว่าเขาเพิ่มราคาขึ้นแล้วนะคะ แต่ราคาเดิมเนี่ยมันอยู่ที่คันรถ 10,000 จาร์ดนะคะ 10,000 จาร์ดก็คือ 1 คันรถนั่นเองนะคะ แต่ยังไม่แน่ใจว่าดูอยู่ที่เดิมหรือว่าจะเพิ่มขึ้นแล้วนะคะ วันนี้น้องแกก็ได้นัดท่านมัคคทายกไว้แล้วว่าจะไปดูทรายที่กาดเตาหรือว่าที่ป่าจามนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวน้องขอตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่กาดเตาหรือว่าที่ป่าจามค่ะ เงินจำนวนเยอะมากนะแกจะใช้หมดเลย <laughs> หมดแน่นอนเพราะเราจะไปทำบุญนะคะ เราจะไปสั่งทรายมาทำถนนของเราค่ะ ถนนเข้าหมู่บ้านที่หมู่บ้านไหลกลางนั่นเองค่ะทำเพื่อส่วนรวมนะคะ น้องแก้วก็ได้เดินทางออกมากับท่านมัคคทายกแล้วนะคะ เราเดินทางไปด้วยมอเตอร์ไซค์ค่ะ แล้วก็อันนี้คือถนนที่มันแฉะเนาะแล้วก็มันจะเป็นหลุมนะคะ นี่เลยค่ะ ถนนที่เราไม่ได้เทปูนเนาะมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ดูสิคะ บอกได้คำเดียวว่ายากมากนะคะ แต่ภาพมันจะสั่นนิดนึงนะคะเพราะน้องไม่ได้ใช้กันฉันนะคะ ใช้มือจับเอาค่ะ นี่นะคะ ถนนนี่คือแบบนี้เลยนะคะ ก็ยากมากพอสมควรเลยค่ะ เราก็เลยจะไปสั่งทรายมานะคะ นี่ค่ะ แล้วยังจะมีอีกนิดนึงนะคะ ที่ยากก็จะมีที่ตรงนี้นะคะ ที่มันจะแฉะนิดนึงนะคะ ดูสิคะ เราต้องรอให้มอเตอร์ไซค์พ้นมาก่อนเราถึงจะไปได้อะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าที่ที่มัน ใช้ไปได้เนาะมันก็จะมีแค่นี้นี่เองนิดเดียวเองอะ่ะนอกนั้นมันก็จะเป็นหลุมหมดเลยนะคะ มันก็จะไปลำบากนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็จะมาถึงที่ถนนที่เรา ลาดปูนซีเมนต์แล้วนั่นเองนะคะ ส่วนที่ไม่ลาดก็ยังเหลืออีกส่วนหนึ่งนะคะ เหลืออีกส่วนน้อยเนาะส่วนที่ลาดยางและ ลาดปูนซีเมนต์แล้วก็จะมีเยอะประมาณนี้เลยค่ะ อันเฮ็ดอันดุดทรายส่งเปิ่นมื้อนี้ได้ทำเฮ็ดมาหลายปีแล้วนี่นะ
เพิ่นเฮ็ดมา2-3 ปีนี่ล่ะ
แล้วซ้ำอันลำหนึ่งซ้ำกะหือปกติขายอ่ะ
ทำ
เจ้า
เจ้า เดาเดาเนี่ย
เอาไก่เอาจำมาเลย
อ๋อแล้วแต่ว่าไก่อะจำมาอีกกะ
เอาปีไก่ที่จำมา
เอาไก่จำมา
ก็คือมาถามที่นานะคะ เพราะวันนี้เจ้าของที่เราจะมาซื้อทรายเนาะเขาถอนกล้านะคะ ก็เลยมาถึงที่นาเลยทันทีแล้วอย่างที่รูดทรายขึ้นมาก็อยู่ใกล้กับนาด้วยเหมือนกัน ก็เลยมาคุยที่นาเลยทันทีเดี๋ยวขอคุยรายละเอียดก่อนแล้วกันนะคะ เราก็ได้จ่ายเงินไปแล้วนะคะ เป็นที่เรียบร้อยค่ะ เราก็มาจ่ายเงินค่าทรายเนาะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้หรือว่าวันนี้ตอนเย็นๆก็จะเอาไปส่งให้ที่ถนนที่ในเข้าทางหมู่บ้านนั่นเองค่ะ นี่นะคะ เราจ่ายเงินแล้ว นี่เลยค่ะ เจ้าของก็รับเงินไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่น้องแก้วก็ได้มาจะบอกว่าคุยเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จ่ายตังค์เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็มาเจอ เจ้าของทรายที่นาเนาะเพราะว่าเขาวันนี้เป็นวันที่ถอนกล้านะคะนี่ค่ะ ก็มาเลี้ยงข้าวนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วตอนนี้ก็จะขอตัวไปจะบอกว่าไปดูที่เขาหลุดทรายเพราะว่าอยู่ใกล้ๆที่ตรงนี้เองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าเป็นแบบไหนแล้วก็ยังไงนะคะ ค่ะที่เอาทรายนะคะทรายก็จะเป็นทรายแม่น้ำขืนเลยทันทีนะคะ ก็จะบอกก่อนนะคะว่าที่ตรงนี้จะเป็นทรายอ่อนนะคะ ตรงนู้นจะเป็นทรายแบบธรรมดาเนาะอันนี้ก็จะคัดให้มันละเอียดหรือว่ามันอ่อนๆนิดนึงอะไรแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เราจะมาดูว่า เขาขายกันยังไงแล้วก็แบบไหนนะคะ ที่ตรงนี้เนาะแต่ตะกี้นี่คือซื้อแล้ว แต่แค่มาดูที่ตรงนี้ว่าเขาหลุดทรายกันแบบไหนนั่นเองนะคะ ที่เขาจะมีท่อหลุดลงมา ที่ตรงนี้หลุดลงมาเนาะ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำขืนเลยทันทีนะคะ แม่น้ำขืนที่ เมืองเชียงตุงของเรานั่นเองค่ะ นี่นะคะ หลุดทรายจากแม่น้ำขืนนะคะ ถ้าเวลาเราหลุดเราก็ต้องลงไปในแม่น้ำถึงจะหลุดได้นั่นเองนะคะ ท่านนี้ก็จะเป็นท่านมักกทายกนะคะ น้องหมูแก้วมากับท่านมักกทายกค่ะ วันนี้มาซื้อทรายไปใส่ถนนนะคะ เราก็ได้มาเห็นวิวที่ตรงนี้แล้วนะคะ ก็ที่ตรงนี้นี่จะเป็นสำหรับของในหมู่บ้านป่าจามนะคะ ไม่ใช่ของพี่เขาแค่คนเดียวนะคะสำหรับของคนในหมู่บ้านป่าจามนะคะใครจะมาเอาก็ได้แต่ว่าแค่คนในหมู่บ้านป่าจามนะคะ แต่ถ้าหากว่าเอาไป จะบอกว่าทำบ้านอะไรแบบนี้ก็ต้องซื้อนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าเราเอาไปทำบุญเนาะเช่นว่าเอาไปทำถนนเอาไป ใส่วัดที่วัดอะไรแบบนี้ก็คือมาเอาได้นั่นเองนะคะ นี่ค่ะ ก็น้องบัวแก้วได้สอบถามพี่คนนี้ที่เขามาเอาทรายนะคะ พี่คนนี้นะคะที่เขามาเอาทรายว่าที่นี่ใครมาเอาก็ได้เหรอหรือว่ายังไงหรือว่าอะไรอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยถามรายละเอียดด้วยเนาะแล้วพี่เขาก็บอกว่าสำหรับคนในป่าจามนี่คือใครมาเอาก็ได้ แต่ว่าคือเราจะต้องเอาไปใส่แค่ในป่าจามแล้วก็คือเฉพาะที่ว่าเอาไปทำบุญนะคะ ถ้านอกนั้นก็คือต้องซื้อเอานั่นเองค่ะ นี่เลยนะคะ เราซื้อแล้วเราแค่มาดูสถานที่ที่ว่า เขาทำเป็นแบบไหนแล้วก็ยังไงเขาเอามาจากตรงไหนนั่นเองนะคะ ก็เอามาจากแม่น้ำขืนของเราค่ะ แม่น้ำขืนที่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองขืนนั่นเองค่ะ นี่เลยค่ะ ก็จะประมาณนี้ช่วงนี้น้ำจะเยอะนิดนึงเพราะว่าฝนตกนะคะ นี่น้องบัวแก้วก็ได้ไปกับท่านมกทายกกลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมาชี้แจงอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่น้องบอกว่าจะไปซื้อรองเท้าเนาะแล้วก็เอามาซื้อทรายแทนเนี่ยน้องบัวแก้วก็ได้บอกทาง PFC เขาไปแล้วนะคะ แล้ว PFC เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้ว PFC เขาก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไรแล้วแต่น้องบัวแก้วเลยนะคะน้องบัวแก้วก็เลยทำนะคะ ก็กลัวพี่ PFC จะบอกว่าเอ้ยทำไมไม่บอกเขาก่อนที่จะเอาไป คือน้องแก้วตัดสินเองเนี่ยคือไม่ใช่มั้งอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยมาชี้แจงให้ฟังว่าน้องแก้วได้บอกทางพี่เขาไปแล้วนั่นเองนะคะ ก็ ได้ไปซื้อทรายแล้วเนาะแต่วันนี้เขาก็ยังอาจจะมาส่งให้ไม่ได้หรือว่าอาจจะเป็นพรุ่งนี้ที่เขาจะมาส่งให้กับน้องบัวแก้วนะคะก็จะมาชี้แจงในเรื่องที่น้องบัวแก้วเอาเงินไปจำนวน 140,000 นะคะ 140,000 เนี่ยน้องบัวแก้วก็ได้ จะบอกว่า ซื้อทรายเนี่ยในจำนวน12คันค่ะ12คันก็คือ 120,000 120,000 จัดนะคะก็เหลืออีก 20,000 จัดก็เอาไว้เป็น ซื้อน้ำส้มน้ำหวานนะคะไว้เลี้ยง จะบอกว่าคนที่เขามาทำถนนเนาะเวลามาทำถนนมันก็จะเหนื่อยๆก็อยากจะทานน้ำอะไรที่มันเย็นๆบ้างหรือว่าขนมอะไรบ้างนะคะก็เลย 20,000 จัดนั่นก็เลยยกให้กับท่านมัคคทายกเป็นคนจัดการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้องบัวแก้วก็คือทำภารกิจเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะก็คือยังไงอะวันนี้น้องแก้วก็ยังอาจจะไม่ได้ถ่ายให้พี่ๆได้เห็นว่า ได้ทำถนนวันนี้นะคะก็อาจจะเป็นคลิปหน้าที่น้องบัวแก้วจะมาดูตอนที่เขาทำถนนแล้วก็มาช่วยเขาทำถนนว่ามาเขี่ยทรายเนาะให้มันเป็นที่เป็นทางนะคะเพราะว่าเวลาที่เขาเอามาส่งให้เราเนี่ยเขาก็จะมากองไว้เป็นที่เป็นที่เองเท่านั้นเองนั่นเองนะคะก็อาจจะเป็นคลิปหน้านะคะที่จะไปทำถนนด้วยกันอีกแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยค่ะก็ ไปซื้อทรายนะคะก็หมดภารกิจของน้องแก้วแล้วนะคะก็จะขอลาพี่ๆ FC ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้น้องบัวแก้วด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าค่ะว่า มาลุ้นด้วยกันนะคะว่าคนที่มาทำถนนเนี่ยจะมีเยอะหรือน้อยในช่วงที่เขากำลังดำนากันจะมีประมาณกี่คนแล้วก็จะทำไหวไหมแล้วก็จะเป็นแบบไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเรามาดูในคลิปหน้ากันค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอสวัสดีค่ะแล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC มากเลยนะคะที่ <coughs> ร่วมทำบุญมากับน้องบัวแก้วนะคะแล้วก็ที่สนับสนุนน้องบัวแก้วมาโดยตลอดนะคะแล้วก็ร่วมทำบุญมากับน้องบัวแก้วเนาะที่ทำถนนที่จะบอกว่าเทปูนถนนหรือว่าทำซื้อทรายมาใส่ถนนนั่นเองนะคะก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับสุดท้ายนี้นะคะน้องบัวแก้วก็ขออวยพรให้พี่ๆที่ร่วมทำบุญกับน้องบัวแก้วมานั้นได้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะคิดเงินเป็นเงินคิดทองเป็นทองนะคะก็ขอให้เป็นจะบอกว่าเป็นไปตามแรงใจพี่ๆที่พี่ๆนั้นคิดแล้วก็ปรารถนาอยากจะเป็นอยากจะได้นั่นเองนะคะก็ นอนหลับก็ขอให้เงินขอให้ได้เงินหมื่นตื่นมาก็ขอให้ได้เงินแสนนะคะเวลาจะไปทำการก็ขอให้ได้เงินล้านในทันทีค่ะก็ขออวยพรให้พี่ๆนั้น เป็นสมหลังปรารถนานะคะ ที่พี่ๆจะบอกว่าพี่ๆก็ต้องมีการ จะยังไงอ่ะ จะบอกว่าขอพรนะคะ ก็ขอให้เป็นไปตามหลังใจที่พี่ๆปรารถนานะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้ค่ะบ๊ายบายเดี๋ยววันหน้าเนาะวันที่เราทำถนนเดี๋ยวเราไปขอพรจากคนที่มาทำถนนพร้อมๆกันค่ะ เพราะว่าคนที่ทำถนนเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่ในหมู่บ้านบ้านไหลกลางเท่านั้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปขอพรพร้อมๆกันวันนี้ก็น้องก็อวยพรไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ ก็บ๊ายบายค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ